สะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพครูบาอาจารย์และก็เจริญพรญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลายบนโลกอินเทอร์เน็ตทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะจากต่างแดน ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ตรงกับวันแม่ แห่งชาติที่ประเทศไทย ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็คง กำลังทำกิจกรรมเกี่ยวกับวันแม่เนาะ หน่วยงานราชการต่างๆ ห้างร้านต่างๆ ก็คงจะทำ กิจกรรมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาของ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระแม่พันปีหลวงของเรา คงจะเป็นช่วงกลางคืนแล้วนะ วันนี้รายการธรรมะจากต่างแดนวัดโปรดเกศก็ขอนำพาญาติโยมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยเนาะ พระองค์ก็ทรงพระชราภาพมากแล้ว พระเกศาก็ขาวทั้ง ทั้ง เรียกว่าขาวโพลนไปทั้งหมดแล้ว ความจำของพระองค์ก็ มีไม่เยอะแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นธรรมดาของสังขาร ความแก่ความชราความคร่ำคร่าก็ไม่เลือกชั้นวรรณะนะ เป็นสภาพที่เป็นสามัญลักษณะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอเหมือนกันทั้งหมด พระองค์ท่านก็เหมือนกับท่านก็เป็น พยานหลักฐานคำยืนยันพยานหลักฐานยืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา ว่าไม่มีใครที่จะพ้นไปจากความ แก่เจ็บตายได้ยกเว้นว่าจะบรรลุนิพพานเท่านั้นแหละนะ พระองค์ท่านก็มาสอนธรรมะให้เรา ใช้สังขารของพระองค์นะ เป็น ธรรมานุสติให้กับเรานะเป็นสักขิกะภิกษุขออภัยสักขิกะอุบาสิกา สอนให้เรารู้ว่า แม้พระองค์จะ ทรง อยู่วรรณะของกษัตริย์นะท่านก็ยัง ทรง อยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันกับเรานี่แหละนะ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญทรงพระมีพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยไปอีกนานเนาะ วันนี้เป็นวัน พระราชสมภพของพระองค์หรือว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระพันปีหลวงของพวกเรา อันนี้คือพระแม่แห่งชาติของเรานะ ทีนี้เราก็มานึกถึงแม่ของเรา นะใครที่มีพ่อมีแม่ก็รำลึกนึกถึงพ่อแม่ของเรา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ มีพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ยิ่ง จะทำ ปฏิการะตอบแทนบุญคุณได้อย่างได้อย่างแนบแน่น สามารถที่จะเห็นท่านหัวเราะท่านยิ้มอะไรกับเราได้ โดยการที่ว่าเราไปกราบท่านไปหาท่าน ตัวต่อตัวนะไปกราบเท้าท่านขอพรจากท่าน ใครที่มีโอกาสได้กลับไปหาพ่อแม่ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะ ซื้อข้าวของเพราะว่าได้ซื้อข้าวของไปให้ ข้าวผ้าผ่อนท่อนสบายข้าวปลาอาหาร ยารักษาโรคซื้อไปให้ท่านนะ แล้วก็ไปดูที่อยู่ที่นอนที่นั่งของท่านว่าเป็นอย่างไร เนี่ยเรียกว่าให้ปัจจัยทั้งสี่แก่ท่านเรียกว่าเลี้ยงท่านทางกาย ส่วนเลี้ยงท่านทางใจก็คือทำให้ท่านสบายใจนะ เอ่อไม่นำความเสื่อมเสียมาสู่ท่านมาสู่วงตระกูลของท่าน เป็นลูกที่ดีของท่านเป็น นักเรียนที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นพระสงฆ์นิกรที่ดีของประเทศชาติ และก็เป็น พุทธศาสนิกชนที่ดีของศาสนา ถ้าเราทำได้แค่นี้ท่านก็ดีใจแล้วนะก็ถือว่าเป็นลูกลูกที่ดีแล้ว ของท่าน ถ้าเราทำให้ท่านสบายใจพ่อแม่เราก็มีอายุยืน โดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ หรือว่าสมเด็จพระพันปีหลวงของเราท่านมีอายุถึงเก้าสิบสองปี ก็แสดงว่า ลูกหลานท่านดูแลท่านเป็นอย่างดี นะพระบรมวงศานุวงศ์ของท่านนะ ดูแลท่านเป็นอย่างดี